อ้าวโอเคสวัสดีครับ เอ้ย ทีอย่างเงี้ยไม่เข้าไอ้
ก็ระแวงมันอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมเดินเข้ามันก็ไม่เข้าอ่ะ
มึงก็มาคนเดียวก่อนก็ได้
ฮะ
ไม่รอเขาทำไมล่ะเปิดทีละคนชุดฮาๆทั้งนั้นนี่
สวัสดีครับ มาอะไรวะ โอ้เปรมเลยเมื่อกี้เปรมเลย โอ้ย
ก็บอกให้กินดูกำลัง
ไหวอยู่แล้วโธ่สบาย
เฮ้ย มาดึงหน้าทำไมฮะ ดึงหน้าทำไม
ว่า
ฮะ
เป็นไรวะเจอมันดึงหน้าวะฮะ ฮะเป็นไร เป็นไรเป็นไรเป็นไร เออมันดึงหน้ามันเป็นไรวะฮะรู้เนี่ยเขาออกไปไหนมาไม่ใช่มาทำตัวทำเป็นแบบไอ้คนอื่นเขาเครียดฮะ เป็นไร ของจะซื้อกลัวซื้อไม่ได้
มึงอะเป็นอะไรไอ้มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
อุ้ยแจกเลย
ฮะ
แจกเลย
โอ้ถอยล้อั
กล วยิ่งกว่า
ถอยล้อที
กลัวยิ่งกว่าแล้ว
ถอยหมดเลย
เมื่อกี้มึงพูดว่าไงนะ
บอกว่าจะซื้ออะไรก็ซื้อไม่ได้
แล้วไง
อยากได้นู่นได้นี่กูหาตังค์มาเหนื่อยนะเว้ย
เออ
หามาเหนื่อยกูอยากใช้ของกูบ้าง
อยากจะซื้อบ้าง
นี่ของมึงมึงอยากได้นะกูพูดคำเดียวแล้วแต่มึงก็ซื้อได้
มึงด่าเมียกู
เออผมใช่ จะทำงาน YouTube ทีก็ต้องนั่งทะเลาะกับมึงไงกูเบื่อมาก
มึงด่าเมียกู
เออ เอาแยะเมื่อกี้เอาแยะพรุ่งนี้จะถ่ายอะไรลงคอนเทนต์อะไรบอกจะไลฟ์สดเฟซบุ๊กมึงจะไลฟ์สดเฟซบุ๊กได้ยังไงมึงต้องมีของมีอะไรก่อนไม่ใช่มึงจะมาทำอะไรนี่จะทำอะไรก็ทำมันทำได้ง่ายเหรอ
ด่าเมียบอล
เออ
ไอ้แจ๊ด
ฮะ
ดึงหน้านิ่งแล้ววะ
ทั้งกูระบายเนี้ยจบอย่างข้างล่างเหมือนเดิมแหละ
อ้าวข้างล่างมึงก็ไม่ปากเก่งงี้เหรอ
ชาติที่แล้วกูไปขโมยยาแก้แพ้ใครมาหรือเปล่ารู้ชาตินี้กูไม่ชนะทั้งชาติเนี่ย
เฮ้ย
คมจากใจคมจากใจ
ไอ้ล็อต
ไอ้น้องสตาร์เวลเป็นไงวะ
คู่ครัวหลัว คู่ครัวหลัวอะไร
เนี่ยเก่งนักไล่พวกกูเข้าฉากนี่เก่งนัก พอถึงเวลาจริงคู่ครัวหลัว
มึงก็ไปซะกระทันหันเลย
บอกให้นะเวลาไปไหนกับเพื่อนเนี่ยทำหน้าให้มันดีๆหน่อยแล้วเพื่อนฉันมันเครียดเมียมันไม่เหมือนใครมันเป็นยังไง
บ่นเลย
ระบายร่างมา
มันบ่นมันอะไรนิดนิดไม่ได้ คือบ่นไม่เลิกอ่ะคือ
มันเป็นไง
นิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ได้
พูดมาอ่ะ แป๊บนึงฟังนะมึงฟังยังไงมันเป็นไง
ทำนู่นทำนี่ปั๊บเอาละทะเลาะกันแล้ว เอาละทะเลาะกันแล้วจะทำ
แล้วเรื่องเงินน่ะเราหาได้เราหาไหม
นี่ใช่ไหมยังไม่ทันแต่งงานเลยเอา ATM ไปแล้วอ่ะ
เหรอ
แล้วทุกวันนี้ใบนั้นยังไม่ได้คืนเลยจริงๆล่าสุดเนี่ยเล่าให้ฟัง
อ่ะ
ไป
ฟังนะเองฟังไว้นะ
แอบสั่ง ไปแอบสั่งสุพีมาเราก็รู้ทั้งรู้แหละก็เอ้ยเดี๋ยวไงเมียต้องด่า
เออ เออ
เมียด่าแน่ๆ
เออ
เมียด่าเนี่ยแต่ความอัดอั้นเนี่ยเราไม่เราได้ซื้อแหละแต่ว่าเราซื้อแบบหลบๆซ่อนๆอ่ะ
เออ
รอบนี้ก็สั่งเลยสั่งแบบเอาว่าเกิดมามีความสุขสักครั้งหนึ่งว่าในชีวิตก็เลยบอกมัน หายไปเงียบกริบเลยแล้วก็บอกช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะ
คุยกับเมีย
มันก็โอนให้แค่นั้นเองแต่ความอึดอัดใจไง
มันเลยอัดใจเรา
อะไรอย่างเงี้ยตังเราอะใช่ป่ะเราก็ทำงาน
Monster Kill.
กูรู้อยู่แล้วกูรู้อยู่แล้ว กูรู้อยู่แล้วกูเลย
มึงพูดไม่หมดมึงตอแหล
แต่ อะไร
มึงอะตอแหล
อ่ะกูตอแหลอ่ะกูตอแหลก็ได้ ผมเป็นคนตอแหลผมโกหกเรื่องนั้นทั้งหมด
และนี่นะขอประกาศเลยนะถ้าแจ๊สไปซื้อของร้านไหนนะ
ทีเนี้ย ไม่ใช่ไม่เอาแล้ว เรื่องแล้วยาวแล้ว
และถ้าเกิดเข้ามาทวง
ยาวแล้ว
inbox พี่ไม่จ่ายนะ
โอ้เรื่องนี้คดีพลิก
เหม็นอยู่แล้ว
หัวหมอ หัวหมอสุดๆ
ไอ้กี้